นะครับในข้อที่ 26 นะครับข้อที่ 26 ตอนที่ 3 ข้อที่ 26เขาบอกว่ามีลูกแก้วสีแดงน้อยกว่าลูกแก้วสีขาวนะครับ8ลูกนะ คำถามข้อนี้ถามเราว่าจงหาว่าจำนวนลูกแก้วสีแดงที่เป็นไปได้ทั้งหมดเนี่ย มีเท่าไหร่นะลูกแก้วสีแดงที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับนะจะมีอยู่ กี่แบบอะไรเงี้ยนะ นั้นเดี๋ยวเราจะตั้งให้จำนวนลูกแก้วสีแดงนั้นเป็น x ลูก ถ้าเกิดคุณตั้งให้จำนวนลูกแก้วสีแดงเป็น x ลูกเนี่ย เราต้องตั้งให้สีขาวมีเท่าไหร่ อ่านจากโจทย์ดู ว่ามาเลย
x บวก8
เนี่ยจากข้อความประโยคนี้ สีแดงน้อยกว่าขาวแปลว่าขาวมากกว่าแดงขาวมากกว่าแดง8ลูก นะ เพราะฉะนั้น จะมี ลูกแก้ว สีขาว เท่ากับ x บวก8ลูก นะครับ เด็กๆดูประโยคนี้ดีๆ ประโยคนี้สำคัญ 3/5ของสีแดง มากกว่า 1/3ของสีขาว อยู่ไม่เกิน4ลูก ยังไงก็ตามครับ 3/5ของสีแดงยังไงก็ต้องเป็นจำนวนเต็มครับ ยังไงก็ต้องเป็นจำนวนเต็ม 1/3ของสีขาวยังไงก็ต้องเป็นจำนวนเต็มครับ แล้วจำนวนเต็มตรงนี้ ต้องมากกว่าจำนวนเต็มตรงนี้ นะ อยู่ไม่เกิน4ลูกครับ ดังนั้นถ้าจะเป็นจำนวนเต็มนะครับนะตรง 3/5ของลูกแก้วสีแดง กับ 1/3ของลูกแก้วสีขาวจะเป็นจำนวนเต็มได้เนี่ย นั่นแสดงว่า ลูกแก้วสีแดงนั้น จำนวนลูกแก้วสีแดงนั้นจะต้องหารด้วย5ลงตัวครับ จำนวนลูกแก้วสีแดงจะต้องหารด้วย5ลงตัว ขณะเดียวกันจำนวนลูกแก้วสีขาวนั้นก็จะต้องหารด้วย3ลงตัวด้วยเช่นเดียวกัน ลูกแก้วสีแดงต้องแบ่ง5ส่วนได้ ต้องแบ่ง5ส่วนได้ ก็คือต้องหารด้วย5ลงตัว แล้วก็ จาก1/3ของลูกแก้วสีขาว เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกแก้วสีขาว ก็ต้องแบ่ง3ส่วนได้ ก็คือต้องหารด้วย3ลงตัวครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องรู้ เก็บไว้ก่อน เก็บสิ่งนี้เอาไว้ก่อน ทีนี้เราก็จะใช้ ประโยคนี้แหละนะครับ ใช้ประโยคนี้แหละเอามาตั้งสมการเอามาตั้งอสมการนะครับนะ3/5ของลูกแก้วสีแดง เด็กๆจะเขียนออกมาเป็นนิพจน์ได้ว่าไง3/5ของลูกแก้วสีแดง ว่า3/5ของลูกแก้วสีแดง ตอบเด็กๆ
3/5 x
3/5x ตอนนี้มันเป็นสิ่งมาก เราก็ใช้สิ่งมากเป็นตัวตั้งนะ สิ่งมากตั้งลบด้วยสิ่งน้อย สิ่งน้อยตอนนี้คือ1/3ของลูกแก้วสีขาว ว่ามา ตอบ
1/3คูณด้วย x บวก8ครับ
ไม่เกินไม่เกินคำว่าไม่เกินตีความคำว่าไม่เกิน ไม่เกินเป็นเครื่องหมายอะไรได้บ้าง
น้อยกว่าเท่ากับ
น้อยกว่าแล้วก็เท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับ นะไม่เกินนะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ4นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราเอา5กับ3ไปหาคอรนอมันก็จะได้15เราก็เอา15มาคูณทั้งอสมการ การคูณด้วย15ซึ่งเป็นจำนวนที่เป็นบวก อสมการไม่ต้องกลับทิศทางเครื่องหมาย เอา15คูณทุกเทอมครับ นะ คูณด้วย15นะครับ15คูณกับเทอมแรก15เป็นจำนวนชนิดบวกการคูณด้วยจำนวนชนิดบวกสมการมันไม่ต้องกลับทิศทางเครื่องหมาย นะครับ ดังนั้น วงเล็บนี้ได้ 9x นะ ไปลบกับ5คูณในวงเล็บ x บวก8 15 4 60ที่หน้าไหนอยู่เนี่ย โอเค 9x ลบด้วย 5x บวก40เปิดวงเล็บนะครับ หน้าวงเล็บไม่มีเครื่องหมายอะไรเปิดวงเล็บได้เลย หน้าวงเล็บเป็นลบนะหน้าวงเล็บเป็นลบ นะต้องเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในวงเล็บให้เป็นตรงกันข้าม ย้ายลบ40ไปฝั่งนู้น ย้าย4มาหาร นะการคูณหรือหารด้วยจำนวนที่เป็นบวกสมการไม่ต้องกลับทิศทางเครื่องหมาย นะ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ25 x คือจำนวนลูกสีแดงใช่ไหม จำนวนลูกสีแดงเอาละครับเรามาคิดต่อไปก่อน เมื่อกี้นี้เราจำได้ว่า เราได้เงื่อนไขมาแล้วว่า สีแดงนั้นต้องหารด้วย5ลงตัว จากจำนวนสีแดง ลูกสีแดง จาก จำนวน ลูกสีแดง ต้องหารด้วย5ลงตัว เพราะฉะนั้น ค่า x เนี่ย ก็อาจจะเป็น5 10 15 20แล้วก็25นี้เราก็เอาไปคิด สีขาว ซึ่งจะเป็น x บวก8นะ ซึ่งจะต้องหารด้วย3ลงตัวด้วย สีขาวจะต้องเป็น x บวก8นะ ถ้า x เป็น5 x บวก8มันจะเป็น13นะ ถ้า x เป็น10ก็จะเป็น18ถ้า x เป็น15 x บวก8ก็จะเป็น23ถ้า x เป็น20 x บวก8ก็จะเป็น28ถ้า x เป็น25 x บวก8ก็จะเป็น33นะ ซึ่ง จำนวนลูกสีขาว ต้องหารด้วย3ลงตัว จึงมี เหตุการณ์นี้ นี่ครับมีแค่2เหตุการณ์นี้ครับ จึงมี2เหตุการณ์ ที่เป็นไปได้ คือ แบบที่1 สีแดง 10 ลูก แล้วก็ สีขาว 18 ลูก แบบที่2สีแดง 25 ลูก สีขาว 33 ลูก งั้นตอบให้ตรงคำถาม คำถามถามว่าจงหาจำนวนลูกแก้วสีแดงที่เป็นไปได้ทั้งหมด จำนวนลูกสีแดงที่เป็นไปได้ทั้งหมด จึงเท่ากับ 10 กับ 25 มีแค่นี้ มีแค่2แบบนี้ นะครับ